ในปัจจุบันระบบโซลาร์เซลล์นะครับสามารถช่วยลดค่าไฟฟ้าได้ จึงทำให้มีผู้สนใจจำนวนมากนะครับนำไปใช้งานกันอย่างแพร่หลาย แต่สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญในระบบโซลาร์เซลล์นะครับ นั่นก็คือสายไฟ และสายไฟแบบไหนนะครับที่จะเอามาใช้ในระบบโซลาร์เซลล์ได้ ในคลิปนี้นะครับผมจะพาไปรู้จักสำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณบริษัทสายไฟฟ้าบางกอกเคเบิลจำกัด ที่ร่วมสนับสนุนคลิปสาระน่ารู้แบบนี้ให้เราได้ชมกันนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ที่นิยมใช้ในปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น on grid off grid หรือว่า hybrid โดยทั่วไปนะครับก็จะใช้สายไฟอยู่ สอง ชนิด คือสายไฟ เอ ซี กระแสสลับกับ ดี ซี กระแสตรง โดยสายไฟ เอ ซี นะครับ เราจะใช้ระหว่างมิเตอร์ไฟฟ้ากับอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์นะครับกับตู้เมนไฟฟ้า และตู้เมนไฟฟ้านะครับกับวงจรไฟฟ้าภายในบ้าน ส่วนสายไฟ ดี ซี นะครับ เราจะใช้ระหว่างอินเวอร์เตอร์กับแผงโซลาร์เซลล์ เนื่องจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ถูกติดตั้งกลางแจ้งบนหลังคา จึงทำให้โดนแดด โดนฝน เกิดความร้อน ความชื้น แล้วก็รังสี ยู วี อยู่ตลอดเวลา หากเรานำสาย เอ ซี ทั่วไปภายในบ้าน ที่ตัวนำเป็นทองแดงมาใช้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือคราบออกไซด์นะครับที่ตัวทองแดง ส่งผลให้กระแสไฟฟ้านะครับลดลง และลดลงเรื่อยๆนะครับหากยังใช้ต่อไป ดังนั้นหากเราจะใช้สายไฟที่ใช้กับระบบโซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับ เราจะใช้สายไฟนะครับที่เรียกว่าสายไฟ pv หน้าตาแบบนี้นะครับ โดยส่วนประกอบของสายไฟ pv นะครับจะประกอบไปด้วย ตัวนำไฟฟ้า ฉนวน และก็เปลือกนอก ตัวนำของสายนะครับจะเป็นทองแดง ตีเกลียวหลายเส้น แล้วก็เคลือบด้วยดีบุก เพื่อป้องกันนะครับการเกิดออกไซด์ระหว่างการใช้งาน จากตัวอย่างนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่ามันเป็นสีเงินเงิน แต่ถ้าเราดูจากด้านบนนะครับ จะเห็นนะครับว่าตัวนำเป็นทองแดงสำหรับฉนวนและเปลือกนอกนะครับ จะทำจากวัสดุที่เรียกว่า Cross-link Polyolefin สำหรับคุณสมบัติของสายไฟ pv นะครับ หนึ่ง จะทนต่อสภาพอากาศ และการกัดกร่อนจากสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นความร้อน ความชื้น โอโซน รังสี ยู วี การกัดกร่อนนะครับจากกรดและก็ด่าง สอง นะครับ คุณสมบัติไม่ลามไฟ ควันน้อย แล้วก็ไม่ปล่อยก๊าซพิษนะครับ เมื่อถูกไฟไหม้ สาม นะครับ มีความยืดหยุ่นแล้วก็อ่อนตัวนะครับในการใช้งานและการติดตั้ง สี่ สามารถใช้ในอุณหภูมินะครับ ลบสี่สิบ องศา จนถึง เก้าสิบ องศาเซลเซียส ห้า นะครับ สามารถทนแรงดันไฟนะครับ ดี ซี ได้ หนึ่งพันห้าร้อย โวลต์ สูงสุดนะครับที่ หนึ่งพันแปดร้อย โวลต์ และทนแรงดันไฟ เอ ซี ได้นะครับ หนึ่งพัน โวลต์ ส่วนการนำสายไฟ pv ไปใช้งานนะครับ สามารถเดินสายใช้งานได้ทั้งภายในอาคารนะครับ และก็ภายนอกอาคาร ไม่ว่าจะเป็นการเดินลอยในอากาศ ลอยท่อ ลอยท่อฝังดิน หรือฝังดินได้นะครับ โดยตรง สุดท้ายขอขอบคุณ บริษัทสายไฟฟ้าบางกอกเคเบิลจำกัดนะครับ ที่ผลิตสายไฟคุณภาพดีๆ มาให้พวกเราได้เลือกใช้กัน สุดท้ายหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ